กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้และผมก็ได้มาจนได้กับสว่านแท่นของ Dtech ตัวเนี้ยสูงถึง 570มิลลิเมตรนะครับ ประมาณ 57 เซนนะครับ แล้วมันพิเศษตรงที่ว่า ราคามันถูกครับ แต่ว่าเป็นสว่านแท่นที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เนี่ยมันก็จะมีไอ้ตัวล็อกกับเหล็กอะไรพวกนี้มาให้ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเราต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ อันเนี้ยมีราคาอยู่นะครับ100 200นะ แล้วก็ตัวเนี้ยหัวจับดอกนะครับได้ตั้งแต่ 2มิลลิเมตรถึง 13มิลลิเมตรนะครับ ก็โดยสว่านทั่วไปหัวจับดอกก็ใหญ่สุดก็ 13มิลลิเมตรอยู่แล้วครับ สว่านมือสว่านอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีรุ่น 10มิลลิเมตรแล้วก็ 13 มิลนะครับผม ตัวเนี้ยก็ยังสามารถปรับตั้งความเร็วรอบแบบสายพานอะสมัยที่เรียนพื้นฐานช่างอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะเคยได้ปรับได้อะไรกันนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส DT4113 นะครับ เป็นมอเตอร์ทองแดงแท้นะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับร่องเนี่ยได้ถึง 5 ระดับนะ กำลังของมอเตอร์นะครับจะอยู่ที่ 450 วัตต์นะครับ ความเร็วรอบเนี่ย maximum เนี่ยก็คือ 2,650 RPM นะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เจาะได้สูงสุดที่ 50 มิลลิเมตรนะครับ ที่เคลมไว้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาเปิดดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ อึ๊บอันนี้เป็นกาดครอบนะครับ กันสะเก็ดฟงใส่นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นแท่นรองนะครับ สามารถปรับสูงได้เนาะ เป็นอุปกรณ์ของเขานะครับนี่ ผมจะประกอบเป็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ อ๋อ นี่เป็นหัวจับดอกแบบจำปานะครับ แยกมา ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าพี่ๆไม่ชอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ แกนมันนะครับ แกนเขาก็เป็นเหล็กนะ แต่ว่าไม่ใช่เหล็กตันนะพี่ๆ เป็นเหล็กโกนนะ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากการนำคุยมันออกโอ้ยไม่ใช่ เริ่มจากการนำแท่งเหล็ก ฐานมันออกมาก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นฐานของตัวสว่านนะครับ อุ้ยก็จะมี mark นะครับ3รูนะครับเขาเจาะมาให้แล้วนะครับ เป็นการตาเกลียวเนาะ เราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หาน็อตครับน็อตเขาแถมมาให้อยู่ในถุงนี้นะครับ โอ้เขาชโลมน้ำมันมาอย่างดีเลยนะครับ ไม่เพื่อไม่ให้เป็นสนิมเนาะ ตัวนี้ก็จะมีแหวนกันคลายนะครับ แล้วก็แหวนธรรมดาเห็นไหมกันคลายก็จะใส่ข้างหลังนะครับ พี่ๆน็อตเบอร์ 14 นะพี่ๆไข แน่นๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัว ฐานของเขานะครับ ฐานที่เป็นตัวสำหรับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเพื่อให้มันเจาะนะครับสวมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะให้ดูนะครับตัวนี้มี องศาให้ดูด้วยนะพี่ๆสามารถปรับได้เห็นไหมมีสเกลองศานะครับเห็นไหมปรับได้นะครับก็จะมีน็อตข้างล่างนะครับแต่ตัวนี้ผมเจาะตรงอย่างเดียวก็ปรับไว้ที่0 องศานะครับ เวลาเอาใส่ก็จะฟิตๆหน่อยนะครับพี่ๆของใหม่ครับ เดี๋ยวนะครับโอเคนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับลงมานะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่มีแถมมาให้นะครับเราต้องซื้อปากกาจับชิ้นงานเพิ่มแต่ตัวเนี้ยทาง Dtech เขาให้มานะครับสามารถล็อกใส่ได้เลยนะครับ เมื่อเราได้แท่นแบบนี้แล้วนะพี่ๆต่อไปเราก็จะหัวเครื่องนะครับมาสูบใส่นะครับสูบเข้าไปนะครับ กุ๊กลุกนะครับมันก็จะ สังเกตได้เลยนะครับตัวนี้จะมีหกเหลี่ยมบังคับนะครับอยู่2ตัวนะครับหลังจากเราสวมใส่ปรับได้ตำแหน่งแล้วเราก็ล็อกนะครับพี่ๆหลังจากล็อกเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาสภาพนี้เลยนะครับหนักอยู่นะ หนักเอาเรื่องอะถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วหนักเลยนะครับอ่ะ จะได้ดูชัดๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ ตัว จับกดลงนะครับตัวนี้จะเป็น เกลียวแบบนี้นะครับแถมมาให้3อันนะครับเราก็หมุนลงไปนะครับ ตามรูที่เขาเจาะมาให้นะครับพี่ๆเนี่ย หมุนเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวกด ลงประมาณนี้นะครับถ้าพี่ๆหลายคนเคยใช้ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะฟืบฟืบเนี่ยมันลงได้เท่านี้ใช่ไหม พี่ๆก็สไลด์ตัวนี้ปรับขึ้นนะครับคงไม่ต้องบอกกันอยู่แล้วนะครับใช้เป็นอยู่แล้วเนาะ ในส่วนต่อไปนะพี่ๆอันนี้พี่ๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าใส่ดีกว่าครับเพราะว่าเวลาเราเจาะสะเก็ดมันจะได้ไม่ฟุ้งนะครับ เวลาเรามองดูมันก็จะได้มอง ด้วยตาเปล่าเห็นนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนใส่ไปแล้วสักพักมันจะรำคาญนะครับเดี๋ยวค่อยถอดออกก็ได้นะครับ แต่นี้ผมเป็นการสาธิตให้ดูผมก็เลยต้องใส่นะครับกระจกครอบนะครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับพี่ๆถ้าใครกังวลว่าเดี๋ยวมันจะใส่ดอกยากหรือเปล่านะครับมันสามารถงัดขึ้นแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบมันเกะกะนะครับ ถ้าจะเจาะค่อยเอาลงนะครับแล้วมันสามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงมันปรับระยะตามดอกได้ด้วยนะครับเราก็แค่ไขน็อต2อันนี้นะครับแล้วก็ ให้มันลงแบบนี้นะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงอย่างนี้ได้นะครับพี่ๆแล้วตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับเราสามารถปรับตั้งระยะได้นะครับว่าเราจะให้มันกดลงไปได้ลึกเท่าไหร่นะครับอันนี้คือถ้าเอาขึ้นบนสุดก็คือระดับเยอะสุดนะครับเห็นไหม เราสามารถปรับตั้งระยะตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวผมจะเอาไว้สูงสุดนะครับแล้วค่อย control เอานะครับจะง่ายกว่านะครับตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับเขาแถมมาให้เลยนะครับ ในส่วนของหัวจับดอกนะครับผมมองดูแล้วว่ามันไม่มีอะไรแถมมาให้เลยนะครับสำหรับสกรูเอาไว้ล็อกนะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอาศัยหลักการที่เรากดลงยิ่งเรากดลงไปแน่นมันก็จะเริ่มที่จะแน่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน slope ขึ้นมานะอันนี้ผมเดานะเดี๋ยวต้องลองเจาะดูก่อนว่าผมจะเดาถูกไหมนะครับ อ่ะเวลาเราประกอบเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับส่วนในตัวของการปรับตั้งสายพานนะครับก็จะมีน็อตล็อกตัวนี้นะครับ1อันนะครับไขออกก็ยกขึ้นได้เลยนะครับก็ รอบบนสุดนะครับก็จะอยู่ที่ 2,650 รอบนะครับรอบรองลงมาก็จะอยู่ที่ 1,650 รอบนะครับถัดมาอีกก็จะเป็น 1,220 รอบนะครับถัดมาอีกก็ 850 รอบนะครับแล้วต่ำที่สุดทำได้ที่ 580 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าความเร็วรอบมันสูงเนี่ยก็จะเหมาะกับดอกเล็กครับแต่ถ้าเกิดเป็นดอกใหญ่ก็จะเป็นความเร็วรอบต่ำๆนะครับอันนี้ก็ในคู่มือเขาก็จะมีบอกนะครับว่าดอกขนาดเท่านี้เราควรที่จะใช้ความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเวลาใช้งานก็ใช้ความรู้สึกเลยนะครับเพราะว่าผมก็สไตล์นี้อยู่แล้วอ่ะเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนี้เนาะเวลาเราจะปรับตั้งหรือเปลี่ยนสายพานนะตัวนี้สามารถเอาออกเอาเข้าอย่างนี้ได้นะครับเวลาเราจะตึงเราก็บีมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตึงนะครับตึงในส่วนของตัวนี้นะครับ ปึ๊บเข่งไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นการตัวค้ำยันนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันสามารถบีออกอย่างนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ สายไฟนะครับเขาก็จะให้มาประมาณสัก1.50 เมตรนะครับมาเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับตัวเปิดปิดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่กดเปิดปิดตรงนี้นะ อันเนี้ยผมก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับอย่าล็อกเยอะนะครับตัวแท่น ปากกาเนี่ยให้มันสลับ โยกไปโยกมาได้นะครับมันจะได้เหมาะกับ ชิ้นงานของเรานะครับเนี่ยปากกามันก็จะสไลด์เข้าออกตามใจพี่ๆอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ใช้แบบนี้แหละนะครับตอนอยู่โรงงานนะฮะ เห็นไหมว่าถ้าปากกามันจับได้มันก็จะเจาะลงไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมชอบเลยมันเป็นขี้แบบเนี้ย โอ้โห ง่ายเลยนะพี่ๆเห็นไหม เจาะลงไปแบบง่ายๆอะครับดูอีกสักรูนะครับ อ่ะ ดูครับ กดลงไปเลยนะพี่ๆไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวมันแตกมันหัก เห็นไหมครับไม่ต้องฟัดไม่ต้องเหวี่ยงนะครับแบบนี้เลย โอ้โห ต่อไปนะครับเหล็กเจาะแบบหนาๆเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมว่าเหล็กตัวนี้มันประมาณสัก10 มิลนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะเจาะแล้วก็ทะลุเหล็ก5 มิลลง เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูนะมันอาจจะทะลุเหล็ก5 มิลลงไปด้วยนะครับรวมๆก็เกือบ15 มิลนะครับมาดูครับว่าจะเจาะได้ไหมนะเพราะว่ามันเคลียร์มาสูงสุดได้ถึง50 มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูถ้าผมดอกไม่ไหม้ก่อนนะไป อันนี้ก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มี ตัว ประคองปากกานะครับปากกาผมจับไม่ได้นะครับ มันใหญ่ไปนะครับ โอ้ กินนิ่มๆเลยพี่ๆเดี๋ยวนะ ปรับก่อน ทะลุแล้วครับพี่ๆอู้เดี๋ยวนะ หนาขนาดนี้มันยังเจาะได้ครับเห็นไหม ดอกคมกิ๊บนะครับพี่ๆเจาะเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะเอาดอกขนาด1/2เจาะให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นดอกที่ผมมีน่าจะใหญ่สุดแล้วนะครับ กันต่อเลยนะครับผมใส่ดอกขนาด1/2ไปแล้วนะครับผมจะเจาะลงรูเดิมที่ผมเคยไกด์ไว้นะครับมาดูนะครับว่ามันจะเจาะได้หรือเปล่านะครับ มันติดนะครับเมื่อกี้มันเป็นอาการติดนะครับเหมือนมันบืนไปไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าสายพานมันบืนหรือเปล่า โอเคนะครับคือมัน ไม่สามารถที่จะเจาะลงไปได้นะครับเพราะว่าจากดอก1/4แล้วเรากระโดดไปเป็นดอกขนาด1/2เลยนะครับมันต้องเอาดอกที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกับ1/4นะครับแล้วก็ค่อยๆขยายขึ้นไปนะครับเพราะไม่งั้นเราไปเจาะดอกนี้เลยคือตัวนี้มันบืนไม่ไหวนะครับอันนี้บอกตามตรงเลยนะ มาชมต่อนะครับพี่ๆหลังจากที่ผมเอาดอก1/2เจาะแล้วมันเจาะไม่ได้ผมก็เลยลดขนาดลงนะครับเดี๋ยวจะเอาดอกนี้เจาะไปก่อนอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่เบอร์ขึ้นไปนะครับมาดูกันว่าใหญ่กว่า1/4ขึ้นมานะครับจะเจาะได้ไหม ดูเหมือนว่าดอกเนี้ยมันเป็นดอก 5/16 แล้วมันจะไม่ค่อยคมนะครับ แล้วรอบมันก็อาจจะจัดไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะปรับความเร็วรอบลงอีกก่อนนะครับ โอเคพี่ๆผมปรับสเต็ปความเร็วรอบลงอีกหนึ่งระดับแล้วนะครับ โอเคครับเข้าไปได้นะครับพี่ๆความเร็วรอบมันสูงครับเมื่อกี้เราก็ดอกไม่คมด้วยนะครับต้องระวังนะเวลาเราจะเจาะดอกใหญ่เราก็ต้องปรับความเร็วรอบด้วยนะครับ นี่คือรอบเบาที่สุดแล้วนะครับประมาณ500โอเคครับพี่ๆเจาะได้ครับถ้าเกิดดอกใหญ่ๆเนี่ยต้องใส่น้ำมันมันหล่อลื่นหน่อยนะครับเพราะว่า มันกินเยอะห่วมตอนแล้วมันจะตัดนะครับพี่ๆเพราะเหล็กตัวนี้หนานะครับ5 มิลเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจาะดูให้ประมาณนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้นะครับเขาจะมีตัวสูงกับตัวต่ำนะมีอยู่2ขนาดนะครับพี่ๆส่วนตัวนี้เท่าที่ใช้งานนะครับสำหรับมันก็ไม่ถึงเกรดอุตสาหกรรมไม่เหมือนตัวใหญ่เลยนะครับถ้าจะมาบังคับเจาะเหล็กหนาๆพวกนี้เราก็อาจจะต้อง ปรับสเต็ปของดอกนะครับให้ตามหลักของเขาตามรอบของเขานะให้มันเหมาะสมมันก็จะเจาะได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาน้ำมันมาชโลมนะครับให้มันเกิดการหล่อลื่นเนาะเพราะถ้าเกิดดอกคมมากเนี่ยมันเสียดสีเยอะๆเนี่ยมันเครื่องมันติดครับเพราะว่าตัวนี้450 วัตต์นะครับบางทีมันก็ไปไม่ไหวนะพี่ๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ